สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊น้อย
น้องซีครับ
เราเริ่มกันด้วยเสียงดุๆแต่จริงๆเจ๊น้อยไม่ได้ดุนะ เรามาพร้อมกับรถอะไรลูกวันนี้
วันนี้มาพร้อมกับรถ Isuzu ครับ
อ่า มันเป็นปีอะไรนะ
ปี ปีสองพันสิบเจ็ดครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับ
อ่าหนึ่งหนึ่งจุดเก้านี้มันน่าจะประหยัดน้ำมันใช่ไหม
ประหยัดครับประหยัดมากครับ
อ่าเป็นประหยัดนะ ประหยัด อ่า เป็นตัวใหม่ แล้วตัวนี้เป็นตัวยกสูง เป็นตัวยกสูงหรือตัวเตี้ยเนี่ย
ตัวยกสูงครับไฮแลนเดอร์
อ่า ตัวยกสูงก็คือ Hi-Lander อ่า เดี๋ยวชมด้านหน้าเลยค่ะ อันนี้กระจังหน้ากระจังหน้าอ่า
เป็นโครเมียม
เป็นโครเมียมสองชั้นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นมาพร้อมกับไฟอะไรเนี่ยแบบนี้เขาเรียกไฟโปรเจคเตอร์ไหมอ่า ไฟโปรเจคเตอร์
ไฟโปรเจคเตอร์ครับ
อ่า อย่างนี้เขาเรียกไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เลย อ่า ชมประมาณเมื่อชมด้านหน้ากันแล้วก็ชมด้านข้างค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราบอกซิว่ายางมาขอบอะไรลูกน้องแนะนำลูกค้าลูก
ยางตัวนี้จะขอบ สิบเจ็ด ครับ
อ่า เป็นยางขอบสิบเจ็ดนะคะ มาพร้อมกับแม็กคู่ตัวแบบนี้เลยนะคะ เป็นยางขอบสิบเจ็ดค่ะ ร่องยางยังลึกไหมลูก
ร่องยางยังลึกดีอยู่เลยครับ
อ่าน่าจะใช้ได้อีกพักหนึ่งเลยนะ
ครับ
อ่า ไฟเลี้ยวล่ะ
นี่มีไฟเลี้ยวด้วยครับ
อ่า ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างแล้วด้วย อย่างที่บอกตัว Hi-Lander มันก็ต้องมาคู่กับบันไดข้าง เพราะว่ามันตัวยกสูงใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า เป็นตัวยกสูงก็ต้องมาคู่กับบันไดข้าง อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดดิ เปิดชมข้างในกันเลย
ลองดูข้างในนะครับ
อ่า อ่าขึ้นไปทดสอบสมรรถนะของบันไดข้างซิว่ามันแข็งแรงไหม อ่า เป็นแค่เปิดได้แล้วนะคันนี้อ่า
เปิดแคปได้ด้วยครับ นี่บันไดข้างนะครับเหี่ยวนะครับ
อ่าแข็งอ่า แข็งแรงนะสีขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
แข็งแรง
อ่า ลองไปดูซิ ลองชมที่หน้าจอก่อนสิ อ่ะ เปิดไฟให้ลูกค้าดูหน้าจอก่อนบ้างว่ามันเป็นยังไง อ่า ให้ชมซิว่า อ่า ประมาณนี้
มี คันนี้มีเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ
อ่า มีเบรก เอ บี เอส ด้วยนะ อ่า หน้าจอก็สีสันทันสมัยสวยดีนะเนี่ย
ครับ
อ่า เดี๋ยวดูซิ แล้วก็อันนี้มี multifunction ที่พวงมาลัยนะลูก อย่างนี้เขาเรียกว่า multifunction ที่พวงมาลัย
ครับ
อ่า ปรับเครื่องเสียงปรับขึ้น
ครับ
ปรับลงปรับเสียงได้อ่า
ขึ้นลงขึ้นลงได้ครับ
แล้วมียังไงเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
มีถุงลมนิรภัยครับ
มีให้กี่ด้านลูก กี่ข้าง
มีให้สองด้านเลยครับ ด้านคนคนขับกับคนนั่งครับ
อ่า แล้วคันนี้เป็นเกียร์อะไรลูก ลองบอกลูกค้าให้ละเอียดลูก
เป็นเกียร์ออโต้ครับ
เอ้ย เอาอีกแล้วไม่มุก มุก มุก
มุกครับ เป็นมุกครับขำๆครับ
อ่า
เป็นเกียร์ธรรมดาครับ เกียร์แมนนวลครับ
กี่เกียร์ กี่เกียร์ กี่เกียร์ครับ
เป็นหกเกียร์ครับ
อ่า แล้วคันนี้นอกจากอันนี้แล้วมันมีกล้องถอยหลังไหมเนี่ย แม่มองเหมือนจะมีกล้องถอยหลังนะ เดี๋ยวลองสาธิตให้ลูกค้าดูเลยดีกว่าว่า อ่า ลองใส่เกียร์ถอยหลังลูกให้ลูกค้าเห็นว่า อ่า มันจะมีไหม
นี่ครับ นี่ครับรอสักครู่
อ่าใส่ได้เลยใส่ได้เลยลูก อ่า ทำยังไง อ่าอ่า
นี่
การใส่เกียร์ถอยหลังก็จะมีเสียงดังแบบนี้นะ แล้วก็มีขีดเส้น ลองบอกลูกค้าที่เส้นอย่างนี้มันเป็นยังไงเนี่ย มีเส้นสีเขียว สีแดง สีเหลือง อธิบายหน่อยลูก
อันแรกเส้นสีเขียวก็คือใกล้โดนแล้วครับ ขยับได้อีกหน่อย แต่ว่าถ้าเส้นสีแดงอ่ะ อย่าขยับโดนแน่ๆครับ
จงอ่าจงหยุดจงหยุดใช่ไหมอ่าโอเค
จุดหยุดครับ
อ่า โอเค ขอหอมปากหอมคอ อันนี้คอนโซลก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ คอนโซลหน้า อ่า ไม่ เดี๋ยวเราพอพาลูกพาลูกค้ามาชมด้านข้างเลยค่ะ
ครับ
อ่า แผง แผงประตูข้างนี่ก็จะเป็นสีดำนะคะ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ตัดด้วยคิ้วแบบนี้เลยค่ะ สีบรอนซ์เงินก็ เป็นดีไซน์ที่ออกมาได้สวยแล้วนี้เดี๋ยวเราลองชม ห้องผู้โดยสารกันอ่ะเราหลบมาให้เขาเห็นรถหน่อยเดี๋ยวสีบังหมดนะฮะ บังปะ บอกลูกค้าด้วยนะบอกผ้าหรือบอกอะไรลูกบอกให้เรียบร้อยลูก
เป็นเบาะผ้าครับคันนี้ เบาะผ้าใหม่ๆเลยครับ
อ่าเดี๋ยวพาเสร็จแล้วก็พาผู้ชมไปชมรอบคันเลยลูกพาเลยไปดูมีตัวอะไรตรงไหนยังไงลูก บอกให้ละเอียดลูก ลูกค้าเขาจะได้เฮ้ยดูรถให้ละเอียดอันนี้ก็แม็กคู่ตัวนะอ่าแม็กคู่ตัวยางขอบสิบเจ็ดอ่า
เดิมครับ
อ่า ตามไปชมเลยลูก
ยาง
เอาฝนก็กำลังจะตกนะเราก็อยากจะนำเสนอรถให้สำเร็จลุล่วงอันนี้อ่าอันนี้ก็คือกล้องหลังนะ
กล้องหลังครับ
อ่าโอเคมาพร้อมกับอะไรเนี่ย
กันชน
อ๋อกันชนไงแม่คิดว่าบันไดอ้าวกันชน
ใช่เพราะมันมันเดียวมันบันไดก็ได้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่กันชนท้ายครับหลอกหยอก
อ่า หยอกหยอก
บันไดข้างอยู่ตรงนู้นครับ
ไม่มีหยอก <laughs> นี่ครับ
อ่านี่เอายางขอบอะไรบอกอีกที
ยางขอบสิบเจ็ดอีกครับเหมือนเดิมครับ
อ่าตัวนี้อ่าขอบสิบเจ็ดแล้วก็อ่าสมกันก่อน อันนี้เป็นปีอะไรนะเราบอกลูกค้าเรื่อยๆเผื่อลูกค้าที่ไม่ได้ฟังเราแต่ต้นก็จะไม่รู้ว่าปีรถปีอะไรและเครื่องเท่าไหร่
เป็นรถปีสองพันสิบเจ็ดเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับ
อ่าเป็นแคปเปิดได้นะแคปเป็นได้ตัว Highlander ค่ะชมด้านนี้ด้วยนะคะ ชมทั้งสองด้านเลยค่ะ อ่า อันนี้เป็นการนำเสนอรถแบบคร่าวๆนะคะวันนี้แล้วเรากับน้องซีก็ ก็ซีก็กำลังฝึกหัดใหม่เนาะแต่เดี๋ยวก็เก่งเนาะ
ได้ครับ
อ่าแต่ก็มีความพยายามนะอาจจะบางทีอาจจะมีหยอกหยอกมีมุกไปบ้างหยอดมุกหยอดมุก <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยแม่จะให้ฉายเดี่ยวแล้วเนี่ย อ่าไฟเลี้ยวที่กระจก Highlander แม็กคู่ตัวขอบสิบเจ็ดอ่าข้างในจะครบแล้วนะมีไฟตัดหมอกด้วยนะคันนี้ อ่าเราจะเปิดราคากันเท่าไหร่ดีเราลองคิดก่อนเอาสักเท่านี้ดีไหม โอเค เดี๋ยวปรึกษากันแล้วแม่ลูกจะเปิดราคาเท่าไหร่อ่ะสำหรับ Isuzu D-Max Hi-Lander คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ค่ะเป็นแคปเปิดได้นะคะเป็นตัว Highlander อ่ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกสวยๆแบบนี้เจ๊น้อยเปิดราคาเพียง สี่แสน บาท โอเคไหมลูก
โอเคครับ
อ่าปรึกษากันเรียบร้อยแล้วนะตะกี้แม่กับลูกเปิดราคาเท่านี้นะคะถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เจ๊น้อยนะคะที่เบอร์บอกเบอร์ลูกค้าเลยลูก
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดห้าสี่เก้าสี่เก้าครับ
อ่าวันนี้เจ๊วันนี้ก็สามารถติดต่อที่เจ๊น้อยได้โดยตรงนะคะไม่ว่าจะ add ไลน์ก็เบอร์นี้เลยค่ะจะโทรสอบถามก็เบอร์นี้เลยนะคะอ่าสำหรับเจ๊น้อยก็จะประจำอยู่ที่สาขาอำเภอชุมแสงนะคะส่วนหจก.สมวยบริการสาขาอำเภอไผ่สาลีก็จะมีเฮียหมวยอยู่ประจำนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ ติดต่อสอบถามหรือจะมาดูรถที่เราทั้งสองสาขาก็ได้นะคะ อ่า สุดท้ายนี้เจ๊น้อยขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจเลือกใช้บริการออกรถกับเจ๊น้อยและเฮียหมวยหจกสมวยบริการสาขาชุมแสงทั้งสองสาขา ต้องขอขอบคุณจากใจจริงค่ะ แล้วที่ถูกใจมากๆเลย ลูกค้าต่างจังหวัดค่ะทำให้เจ๊น้อยได้ทำงานไปด้วยได้เที่ยวไปด้วย เพราะส่วนใหญ่เจ๊น้อยกับเฮียหมวยเนี่ยจะเน้นไปส่งลูกค้า ไปส่งรถลูกค้าด้วยตัวเองเพื่อจะได้ทดสอบสมรรถนะรถของเราด้วย แล้วที่สำคัญก็อยากไปเจอลูกค้าเพื่อไปขอบคุณลูกค้าด้วยตัวเอง ก็ทำให้เราทั้งสองคนได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันด้วย ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ